โอ้ยรอบนี้เราเยอะจัดเลยเพื่อนพวกเรา
เดี๋ยวกูแก้เองมา
สองร้อยคนนะพี่แบบโดนแบนพร้อมกันหมดอะ
ไอ้มามันบอกมันบอก
จอร์จ
มันบอกจะแก้ผมพี่
มาดิเรื่อง boxing
พี่เตรียมด่าเลยพี่เตรียมด่าเลยผมต่อยแล้ว
พี่บ่าวพี่บ่าวของมาดิ
แล้วตอนนี้มันตอนนี้มันอันนี้อยู่ปะ
โอ้รอพี่เตรียมด่าเลยพี่ผมจะต่อยละ
แล้วพี่บ่าวพี่ตัวไหน
ผมผมเข้ากี่เท่านะพี่
ได้ได้
ไหนคนไหนนะ
เขากี่เทาไอ้หมูต่อยใครวะ
เราทั้งคู่อ่ะ
ไอ้ไอ้บิวมาดิ
โอ้เสียง
เรื่องหนึ่ง
เกิน
มาเข้าแป๊บเข้าแป๊บเอาแป๊บ
เออ
หมูน้องหมูน้อง
พวกเราโคตรเยอะ
หมูน้อง
เอาแล้ว
ก็ตอนเสร็จบอกว่ากูสมิธอย่างเงี้ยเดี๋ยวออก
อ๋อชิบหายแล้ว
ไม่เมื่อกี้ที่ต่อยไม่ใช่พวกเราไม่เหรอไปมั่วด่าเดียว
ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะหมูอะไรอ่ะ
หมูแพ้
อะไรน้องเราได้ยาวแชงพูดมัวเนาะ
เยี่ยเหลือยี่แปดพี่ตาย
ไอ้มาผมผมผมแกล้ง
หมูแพ้เหรอ
อีหนึ่งเหรอพี่
เอออีกหนึ่งอีกหนึ่งหมูได้ยาวน้องยาวเลยยาวเลยไม่ต้องกระแต่งนะยาวเลยยาวเอาเว้ยเอาเว้ย
เจอาไปไหนวะ
ไม่อยู่
หายไปจีอาร์มันไม่อยู่ไปไหนแล้วพี่
ยังวิ่งใส่แล้ว
โอ้
เฮ้ยชนะเว้ย
ยาไอ้สัตว์
ไอ้ยี่หมูใส่โนวาไอ้ยี่หมูใส่โนวาไอ้สัตว์ไอ้ยี่หมูใส่โนวา
มีคุยอะไร